ที่หนึ่งอยู่กับนักร้องนะคะ <laughs> วันนี้นะคะดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมามอบความสนุกสนานนะคะให้กับพี่น้องชาวชลบุรี แล้วก็พี่น้องใกล้เคียงทุกท่านในค่ำคืนนี้นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมางานไมค์เสียงทองลูกทุ่งมหาชนนะคะก็ดีใจมากๆนะคะขอขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยค่ะเอาขอเสียงคนอีสานหน่อยค่ะ อยู่นี่มีคนขอนแก่นไหมคะ โอ้ยเขาบอกว่าคนขอนแก่นนี่หน้าตาดีทุกคนเลยนะคะ ย่องใส่จังหวัดบ้านเกิดเจ้าของอีกแล้ว <laughs> ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่น่ารักที่มาเที่ยวในค่ำคืนนี้ทุกท่านเลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะสำหรับใครที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในตอนนี้นะคะนี่คือเสียงจากเบลนิภาดานะคะมาแล้วมาแล้วนะคะมื้อนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆกันได้เลยนะคะเพราะว่านักร้องของเราฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่านักร้องจะสวบเอานะคะอ่าวันนี้เรามาร่วมสนุกร่วมจอยด้วยกันได้นะคะมีพี่ๆศิลปินมากมายหลายท่านเลยนะคะเบื้องปลายข้างหลังเนื้อนะคะพี่น้องมีพี่ๆหลายท่านมากมายเลยนะคะสวัสดีพี่น้องด้านหลังด้วยนะคะ มองเห็นนักร้องชัดไหมคะถ้ามองเห็นไม่ชัดขยับเข้ามาได้นะคะถ้าไม่มีที่ยืนมายืนในใจนักร้องก็ได้นะคะ <laughs> อ่ะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะคะในช่วงแรกๆแต่ว่าขออนุญาตฝากกลอนให้กับซิงเกิลนี้นะคะมอบให้กับผู้บ่าวร้อยเมียทุกท่านก็แล้วกันนะคะวันนี้มีผู้บ่าวร้อยเมียไหมคะ เจอผู้บ่าวร้อยเมียแล้วเพลียมาก แสนลำบากเข็ญใจเราหนักหนา ขอท่านปู่ประทานพรคนโสดมา นิพาดาคงเป็นสุขทุกชาติเอ่ย วาสนาเรานั้นมันสาหัส แสนวิบัติรักแท้แพ้ผัวเขา โทชีวิตคงต้องโสดไปอีกยาวแสนปวดร้าวหนาวใจในฤดี <laughs> อ่ะผลงานเพลงช้าๆนะคะผู้บ่าวร้อยเมียค่ะใครที่ร้องได้ร้องช่วยไปด้วยนะคะหน้าเวทีอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะในอัลบั้มอีหลาหน้าฮ้านนะคะ เป็นบทเพลงช้าๆนะคะในช่วงแรกๆก่อนแล้วกัน ดีกรีลงคอ เสียงไว้ใส่นอลูกนี้ มาจีบมาเปียบ่ยานเมียหูสันบอ น้องแห้งโสดอยู่คันลงคารมคันลอ ให้สิรับผิดชอบน้องอีพอคงมีนอ อายหนึ่งอย่าตั ลูกเมียเจ้าตายแล้ว ไอ้สองพึ่งแต่งในเฟซคนไล่รัวรัวโลกยุคโซเชียลนิดเดียวกับหูเบิดตัวน้องบอกลาไปพันผัวว่านัวหยอกหัวเป็นยา บ่าวลอยเมียอยากเปียอยากปันสำใด หากเขาเป็นไปบ่ได้เดี๋ยวเมียอายสิมาพา ลอยอยู่ลอยกินเป็นแสบบ่ทันกับพลังฟ้าคันใจมักอายกับไปฟ้ากับภรรยาสากลได้ เราเข้าปากได้ บ่ยากปองไปสักอย่าง คำหวานเป็นทางจากว่าเอามา แต่ใจ ที่ยากไปนาคันเปิดตำนานบทใหม่ช่างแอร์ช่างยนต์ช่างไฟขึ้นไปกอดเมียอายสา วาสนาได้พอแต่ผู้บ่าวโสดเมีย ยามไหนเนาะสิไปหาพอคนโสดมาให้พอจักเถื่อ เอายามใดสาวๆมายามใดค่ะ ผู้บ่าวลอยเมียอยากเปียอยากปันสำใด หากเขาเป็นไปบ่ได้เดี๋ยวเมียอายสิมา ลอยอยู่ลอยกินเป็นแสบบ่ทันกับพลังฟ้าคันใจมักอายกับไปฟ้ากับภรรยาสากลได้ เราเข้าปากได้ บ่ยากปองไปสักอย่าง คำหวานเป็นทางจากว่าเอามา แต่ใจ ที่ยากไปนาคันเปิดตำนานบทใหม่ช่างแอร์ช่างยนต์ช่างไฟขึ้นไปกอดเมียอายสาคันใจมักก็เฝ้าไปฟ้ากับภรรยา กล้าบ่ละอาย ส่งทางอายถึงเส้นชัยในวันนี้ ให้ไปดีสุขใจพี่เถิดนะ อย่าลอยเมียมาเลยนะแก้วตา ถ้าเมียมากลัวเจอพี่ ไอ ซี ยู จบลงไปนะคะสำหรับหนึ่งบทเพลงช้าๆนะคะมอบพิเศษกับผู้บ่าวหลอยเมียทุกท่านนะคะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะวันนี้ให้มาเท่าไหร่ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะขอขอบคุณมาลัยสวยๆจากพี่สาวคนสวยด้วยนะคะเมื่อสักครู่อ่ะโอเค